คำถามคือว่า อยากริมฝีปากสวยเนี่ยจะผ่าตัด หรือว่าจะฉีด ฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มดีนะครับเนาะ สวัสดีครับนายแพทย์กรวัฒน์ เหล่าชัยศรีนะครับ ศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ Q&A ประจำสัปดาห์นะครับ ถามตอบประจำสัปดาห์ ก็ วนเวียนอยู่ อันนี้ที่น่าสนใจคือเรื่องริมฝีปากนะครับเนาะวันนี้เขาก็มีเรื่องน่าสนใจ แจ้งมาอีกแล้วนะครับคำถามที่น่าสนใจนะครับที่ผม pick up หยิบขึ้นมาในเล่าให้ฟังกันในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือเรื่องของริมฝีปากนะครับคำถามคือว่า อยากริมฝีปากสวยเนี่ยจะผ่าตัด หรือว่าจะฉีด ฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มดีนะครับเนาะก็ เล่าให้ง่ายดังนี้นะครับเนาะก็โดย สไตล์หมอนะครับเวลาจะเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยก็จะเริ่มที่กายวิภาคก่อนของ anatomy ก่อน เอาว่าปากที่สวยงามเป็นยังไงนะครับเนาะ โฟกัสที่ริมฝีปากเลยเนาะ <coughs> อัตราส่วนระหว่างริมฝีปากบนกับล่าง โดยสัดส่วนคือประมาณ1ต่อ 1.5 บางตำราให้ 1.6 นะครับ 1.5 1 บนข้างล่างก็คือ 1.6 ก็คือเขาเรียก phi ratio นะครับ phi นี่คือ PHI นะครับ phi Fibonacci นะครับเป็นค่าสัดส่วนที่เป็นความสวยงามโดยธรรมชาติ นะครับซึ่งมีรูปประกอบอยู่ทางด้านนี้นะครับเนาะ ก็ลองดูกันนะครับเนาะนี่คือสัดส่วนของริมฝีปากที่สวยงามนะครับทีนี้ในรายที่ คำถามคือจะ ตัดตกแต่งทรงดีหรือว่าจะฉีด ให้ปากมันสวยดีนะครับเอาง่ายๆดังนี้นะครับถ้าปากของเราเนี่ยหนาใหญ่อยู่แล้วนะครับไปฉีดฟิลเลอร์อีกมันก็ยิ่งหนาเข้าไปใหญ่นะครับก็อาจจะยังไม่เหมาะทั้งหมดนะครับงั้นเราพูดในแง่ที่ว่า ใน surgery ก่อนในการทำศัลยกรรมเนี่ยทำอะไรได้บ้างกับริมฝีปากนะครับเราพูดถึงความหนาก่อนนะครับความหนาของริมฝีปากเนี่ยเราสามารถทำให้มันบางลงได้ในกลุ่มที่หนานะครับเนาะ ก็ตัด บนกับล่างก็ตัดให้มันบางลงได้นะครับแต่ความแตกต่างนิดหน่อยคือว่า ริมฝีปากล่างเนี่ยตัดให้บางลง ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูปทรงอะไรนะครับแต่ริมฝีปากบนเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้จะมี request นะครับ ที่อยากให้ได้เป็นปากกระจับอันที่1นะครับอันที่2สิ่งที่คนไข้บางคนอยากจะได้ร่วมด้วยนะครับก็คือเรื่องของ ยกมุมปากนะครับซึ่ง ในตอน ถัดไปเนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดของการยกมุมปากให้พน้องได้มาดูกันนะครับเนาะงั้นกลับมาที่เรื่องเดิมนะครับริมฝีปากเนี่ย ในแง่ surgery ริมฝีปากบนเนี่ยนอกจากทำให้บางแล้วเรายังทำให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามได้ด้วย นะครับเนาะโอเคไหมเนาะก็จะมีรูปตัวอย่างของริมฝีปากที่สวยงามนะครับทั้งในคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายก็มาโชว์ให้ดูดังนี้เนาะนี่คือเกิดจากการทำศัลยกรรม ส่วนริมฝีปากล่างก็ตัดให้มันบางลงนะครับให้มันคงอัตราส่วนระหว่างอันบนคือเท่าไหร่นะครับ1ต่อ 1.5 ถึง 1.6 นะครับโดยประมาณ นะครับนี่คือกลุ่มแรกที่ทำศัลยกรรมนะครับให้มันได้สัดส่วนส่วนเรื่องการออกแบบปากกระจับก็จะเป็นที่ริมฝีปากบนเป็นหลักนะครับ อย่างที่ได้ทราบนะครับใน Q&A รุ่นก่อนๆเนาะ ก็ปากกระจับเองก็ตามนะครับในถ้า ปกติไม่ได้ยิ้มนะครับ มันไม่ควรจะโชว์ฟันเห็นมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในท่าปกติแล้วโชว์เห็นฟันเนี่ย นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ พิการนะครับ ถือว่าผิดปกติเนาะงั้นโดยประมาณจะประมาณนี้ นะครับ นี่คือเรื่องที่เคยเล่าไปแล้วนะ ที่อันนี้อยากจะมาเพิ่มเติมในบางประเด็นนะครับ ก็คือเรื่องของ ศัลยกรรมยกมุมปาก มีการทำไหมนะครับ ก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามทั้งบทความนะครับ ทั้ง YouTube Channel นี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเคส demonstrate นะครับ ที่เราจะเอามาให้โชว์ให้ดูกัน หลักของเขาทำคือยังไงนะครับ คือคนไข้บางคนเนี่ยมุมปากมันจะ ตกลงนะครับ อาจจะอายุมากก็ได้ หรืออาจจะความผิดปกติบางอย่างก็ได้ หรือแม้กระทั่งเนื้อของริมฝีปากบน มันเยอะเกินไป มันทำให้มัน drooping มัน drop ลงนะครับทำให้หน้ามันดูบึ้งนะครับ ก็มีวิธีแก้นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ทั้งในแง่ของการทำศัลยกรรมและไม่ศัลยกรรม ถ้าไม่ศัลยกรรมก็คือ ไปฉีดโบท็อกซ์กับกล้ามเนื้อมัดล่างที่ทำหน้าที่ดึงมุมปากลงให้มันหาย ทำงานหยุดทำงานไปนะครับ งั้นมุมปากก็จะเด้งขึ้น แต่เรื่องพวกนี้จะเป็นเรื่องชั่วคราว นะครับเนาะในแง่ของศัลยกรรมเนี่ยก็จะมีที่ใช้ในการทำศัลยกรรมยกมุมปากนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ก็ผมว่าเป็นที่นิยมมากขึ้นในการทำปากกระจับร่วมกับการทำ ยกมุมปาก นะครับทำยังไงนะครับก็คือมีรูปให้ดูด้านนี้นะครับเนาะก็จะมีการตัดแต่ง ผิวหนังนะครับ บริเวณริมฝีปากบนนะครับร่วมกับการเข้าไป แก้ไขนะครับ ปัญหาของกล้ามเนื้อมัดล่างนะครับตรงมุมปากนี้นะครับ ชื่อกล้ามเนื้อเขาเรียกว่า depressor anguli oris นะครับที่ดึงมุมปากลงนะครับ ก็ไป ตกแต่ง แรงตึงของมันนะครับ ให้มันเบาลงหน่อยนึงนะครับทำให้มุมปากเนี่ยเมื่ออยู่ในท่าปกติเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับศัลยกรรมทุกที่มันจะมีเรื่องของแผลนะครับเนาะงั้นบริเวณมุมปาก นะครับ แผลมันจะเห็นชัดกับการทำบริเวณทำปากกระจับนะครับเพราะเนี้ยสิ่งที่แค่จะต้องแลกด้วยเสมอคือจะต้อง คุยคุณหมอให้ชัดๆนะครับ ว่าแผลเป็นที่มันจะมีตรงไหนนะครับแล้วเรารับได้หรือเปล่า เนาะนี่คือหมวดแรกนะครับในแง่ของการทำ ศัลยกรรมนะครับลดขนาดปรับรูปร่างและก็ยกมุมปากโดยประมาณเนาะที่กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับในแง่ของการฉีดสารเติมเต็มฟิลเลอร์มันมีที่ใช้ไหมนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ กลุ่มคนที่ปากหนาอยู่แล้วนะครับ มาฉีดฟิลเลอร์ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นในบางรายเช่น มุมปาก ตรงนี้นะครับ อาจจะฉีด แต่งนิดหน่อยทำให้มันดูเหมือนยกขึ้นก็ได้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องชั่วคราวเช่นกัน นะครับเอาเป็นว่าที่ใช้ของ การฉีดฟิลเลอร์ในริมฝีปากเนี่ยส่วนใหญ่ในคนที่ไข้ที่ริมฝีปากบาง บางมากๆนะครับ แล้วก็อัตราส่วนบนตอนล่างมันไม่สวยงาม มันไม่อิ่มนะครับ ทาลิปสติกหลายปีไม่หมดแท่งสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ การใช้ฟิลเลอร์ก็ มีส่วนช่วยในเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับที่ทุกครั้งที่คุยเรื่องฟิลเลอร์เนาะก็จะต้องคุยถึงความปลอดภัยของฟิลเลอร์เสมอนะครับ ก็อย่าดูแค่มาตรฐาน แค่ได้อย.ในประเทศที่ผู้ผลิตนะครับ ต้องดูมาตรฐานของอย.ในประเทศที่ใช้บริการด้วย ความหมายคือถ้าเป็นอย.ของอเมริกา ถ้าเป็น product ของอเมริกาก็มีอย.ของอเมริกาใช่ไหมครับ บวกกับอย.ของไทยร่วมด้วย นะครับเนาะ ถ้าเป็นของยุโรปก็ต้องมีของยุโรปร่วมด้วยกับของไทย ถ้าเป็นของเกาหลีก็ต้องมีของเกาหลีร่วมด้วยกับของไทย เป็นต้นนะครับเนาะประมาณนี้นะครับนี่การฉีดก็จะเป็น เทคนิคที่คุณหมอก็ฉีดแล้วนะครับเนาะก็ ให้สวยงามยังไงเนี่ยก็ข้อดีของฟิลเลอร์อย่างหนึ่งคือมัน adjust มันปรับได้ นะครับให้เป็นรูปร่างเหมาะสมอย่างที่เราต้องการได้นะครับแล้วก็ข้อด้อยของมันก็คือว่าประมาณ 6-8 เดือนเนี่ยฟิลเลอร์ที่ดีส่วนใหญ่มันก็จะสลายตัวไปเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะซึ่งทำให้รูปปากมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับซึ่งอาจจะต้องไปพบคุณหมอใหม่นะครับไปฉีดเพิ่มเติม เนาะแต่ข้อดีต่างๆมากมายของฟิลเลอร์ก็มีนะครับเช่น downtime หรือเวลาที่ต้องพักมันก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับเนาะค่าใช้จ่ายก็ประมาณหนึ่งนะครับเปรียบเทียบกับการผ่าตัดก็อาจจะไม่ต่างกันมากนะครับเนาะก็ลอง ดูริมฝีปากของเรานะครับว่าจะเหมาะกับแนวไหนนะครับอาจจะเป็นแนว surgery ก็ได้อาจจะเป็นแนวเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ก็ได้ นะครับเนาะก็สิ่งที่ต้องระวัง ก็ได้บอกไปแล้วนะครับอันหนึ่งที่ต้องทราบคือ นี่คือสไตล์ DRK เนาะ ไม่ว่าเราจะฉีดอะไรเข้าไปในคนไข้เนี่ยผมจะให้คนไข้ดูบรรจุภัณฑ์เสมอ ดู packaging เสมอนะครับอย่าง botulinum toxin เนี่ยเราก็ได้ดูกล่องดูขวดเลยนะครับหรือจะเป็นฟิลเลอร์เนี่ยเราก็จะเห็นคนไข้เห็นยี่ห้อเลย ยี่ห้ออะไร นะครับแกะกล่องให้เขาดูต่อหน้าเลยนะครับเนาะ ก็จะ sincere กับคนไข้ประมาณนี้นะครับงั้นคนไข้ส่วนใหญ่ที่มา ทำที่เราก็มักจะชอบนะครับเพราะมันรู้ว่ามันคือยี่ห้ออะไร เนาะโดยประมาณ งั้นเนี่ยสรุปสั้นๆนะครับอีกรอบหนึ่ง ริมฝีปากเราจะทำอะไรดีนะครับก็ surgery ก็ได้นะครับศัลยกรรมก็ได้หรือแม้กระทั่งฟิลเลอร์ก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ <coughs> ศัลยกรรมส่วนใหญ่จะเหมาะสำหรับคนที่ริมฝีปาก เยอะอยู่แล้วนะครับต้องการลดขนาดลงหรือ ร่วมกับการตกแต่งรูปร่างนะครับไม่ว่าจะเป็น <coughs> ปากกระจับ <coughs> ร่วมกับ <coughs> ยกมุมปาก นะครับ ส่วนฟิลเลอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเหมาะกับคนไข้ที่ปากริมฝีปากค่อนข้างบาง รูปร่าง อาจจะต้องการปรับปรุงด้วยนิดหน่อยนะครับข้อด้อยของมันก็มีตามที่บอกเนาะก็ระวังเรื่องของชนิดของฟิลเลอร์ที่ใช้นะครับควรจะมีอย.ปลอดภัยที่ดีนะครับกับเรานะครับเนาะข้อที่2เนี่ย ต้องทราบข้อด้อยของมันคือว่ามันฉีดแล้วเนี่ยมันใช้เวลาอยู่ประมาณ 6-8 เดือนก็ต้อง ฉีดซ้ำใหม่นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายของมันก็ ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือว่า ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะครับก็ต้อง ทำ โดยผู้เชี่ยวชาญเนาะศัลยกรรมปากก็จะมีคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งดูแลนะครับฉีดฟิลเลอร์ก็จะมีคุณหมอผิวหนังนะครับคุณหมอ anti-aging ที่ดูแลพวกเราอย่างดีเช่นกัน นะครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยนะครับก็จะมี DRK Channel เนาะให้เราไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกผมกันหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานก็จะขึ้นรูป before after ของทั้งในเคสของศัลยกรรมปากเนาะปากบนปากล่างนะครับเนาะแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ที่ริมฝีปากให้เราพอดูได้พอสังเขปนะครับเนาะให้พอเข้าใจกัน นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ